สวัสดีเนาะ ก็พ้อกันคือเก่าเนาะ นี่ก็เวลาเที่ยงแม่นบ่ เที่ยงบ่น้ำขิง
มันสิบ่ายแล้ว
มันสิบ่าย อันนี้ก็มากับหลานครับ ก็อยู่ใกล้บ้านนี่ละ บ่ไกลดอก พู้นละ บ้านเนี่ยอยู่ประมาณพู้นเนาะ พู้นนี่ไกลพู้น กะมายามเบิ่ง บ่รู้ว่ามันจะติดหรือบ่ติดเนาะ แต่เฮากะ
หนูเน่าเบิดแล้ว
แม่นถืกกะสงสัยหนูเน่าเบิดแล้ว หลานว่า ใส่นอทางเข้า
ทางนี้
ทางนี้ติ
ย่างเข้าไปเลย
ย่างไปทางใด
นี่
ทางนี้ติ ครับ นายพรานน้อยก็บอกว่าย่างเข้าไปทางนี้ว่าซั่น แต่ว่าใส่นายพรานน้อยถ่าอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ เพราะว่ามันหกเนาะ
เพราะนายพรานน้อยบ่อยากเข้าไปนำ
เพราะนายพรานน้อยบ่อยากเข้าไปนำ ถ่าให้เด้อ ไปครับ ไปลุ้นกัน กะที่ออกมาสวยกะยากเนาะครับเนาะ ยากเวียก ยากเวียก ยากงาน หลายอันหลายแนว ไปเบิ่งหลังแรก โอ้ย หลังแรกบ่ถืก หลังที่สองเด้ หลังที่สองก็ยังบ่ถืก ใส่อยู่ประมาณ 10 กว่าหลังนี่นะครับ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปเรื่อยเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายเบิดซุหลังดอก จักอยู่ไสแหน่ พุ้นละ อยู่ในๆ พุ้นละ ใส่ละบ่วงกะ เห็นแต่หมาย แต่ว่าบ่วงอยู่ไส หกคัก บ่ติดหลังนี้ หลังพุ้นก็บ่ติด เบิ่งพุ้นครับบัดนี้ ใส่บ่ได้ใส่ไกลกันดอก ใส่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ หลังนี้บ่ติด เสียงหยังวะ ฮะ นกบ่วะ เบิ่งหลังพุ้น หลังนี้ก็ยังอยู่ หลังนี้เด้ โอ้โห ยังอยู่ เห็นแต่หมาย หลังหนึ่งใส่อยู่นี่ เบิ่งฮอยขวดมันครับ นู่นอยู่เด้ ใส่หลังหนึ่งอยู่นี่ แต่ว่าปลาติงอยู่ ใส่อยู่นี่ บ่วงเสียใส่วะ ถืกเด้นี่ ถืกเด้นี่ <laughs> พุ้นครับ อยู่ในพุ้น เห็นแล้ว เห็นแล้ว ถืกแล้ว แหม มันพาบ่วงไปแดงไดวะ เอาสิเข้าไปแดงไดน้องบัดนี้ โอ้ย เข้าไปได้บ่เนาะ หก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นดินแล้ว เห็นดินแล้ว ใส่เนาะตัวหนู พุ้นน่ะ ถืกแล้วครับ ถืกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่ได้กับเบิ่ง ถืกแล้วพุ้น โอ้ มาหกเนาะ อีพ่ออีแม่ ว่าแม่นผิด ถืกแล้วก็เน่า <laughs> เอ้ย หนูน้อย หาย ต้องได้ครับ เอาหนูก่อน ได้กะ ถืกแต่บ่ได้ยามแต่เช้าพุ้น นี่เลยครับ ว่ามันบ่ถืกก็ยังดีว่าสิถืก ไอ้นี่ หนูพุกน้อย มันหนูน้อย มันเป็นหนูสายพันธุ์ใหม่ หนูพุกสายพันธุ์ใหม่ นี่ครับ กะบ่ถือว่าใหญ่ปานใด ไปเบิ่งหลังอื่นต่อครับ จั่งใดกะ โอ้ย เบิ่งฮอยทางมันครับพุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยพี่ จั่งใดน้อทางนี้ เบิ่งฮอยขวดฮอยกินครับพี่ แม่นเบิดเด้ แต่ว่าเป็นหนูน้อยล่ะคือ พุ้นน่ะ ปุ๋ยมันครับ ขวดใหม่ๆเลย ขวดเมื่อคืนนี้เลย จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้นะครับ กดแชร์ กดไลค์พร้อม เพราะว่ากะจะได้มีคลิปใหม่ๆลงไปเรื่อยๆเนาะ เบิ่งหม่องมันขวดมันหากิน แม่นเบิดเลยครับ เป็นไดเนาะทางนี้ เบิ่งฮอยขวดนี่ครับ เมื่อคืนนี่เลยเด้นี่ ฮอยขวดเมื่อคืน แต่ว่าบ่วงบ่ถืกหลังนี้ เบิดเท่านี้แหละครับ เบิ่งฮอยขุยมันครับ มันขวดนะ โอ้ ในป่า นี่ครับ ขวดมื้อใดมื้อ ไปครับ ย่างกลับรถไปนี่ นี่ก็เป็นป่ามันเพิ่นเนาะ
มาทางนี้
เอาออกทางนี้ตัว มันหกเนาะ ไปเข้าฮ่ม นี่ครับ นายพรานน้อย
ได้ตัวเดียว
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 เออ ตัวบ่ใหญ่ปานใดวะ
เนาะ
โอ้ย ฮอดหม่องแล้ว นี่ได้ขอพักก่อนครับ นี่ได้กะ
ครับ รถ
ครับ บ่วงนี่ก็เป็นบ่วงลวดเนาะ สายเบรกรถ กะสงสัยว่าวิธีเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ ผมจะบอกเคล็ดลับมัน กะนี่ เฮาเอาตะปูน้อยตอกตรงนี้ บ่ต้องพันอ้อมนะครับ พันอ้อมแล้วเวลาหนูมันดิ้น มันจะขาด เออ มันจะขาด จะหลุด แต่เฮาตอกตะปูเข้าฝั่งนี้ เห็นบ่ สอดฝั่งนี้ เฮาก็เอาตะปูใหญ่พันให้มันใหญ่ๆ ข้างหลัง พันจั่งซี้ เวลามันถืกมันดิ้น มันก็สิหมุนไปนำ ตัวนี้มันก็สิคอยซัพพอร์ตบ่ให้บ่วงมันขาด ครับ มันจั่งซี้ เวลามันดิ้นไปทางซ้าย มันก็สิหมุนไปทางซ้ายนำ มันดิ้นไปทางขวา มันก็สิหมุนไปทางขวานำ
หมุนข้างหน้า
เออ คันสมมุติว่าเฮาเฮ็ด เฮาพันอ้อมวงกลมแม่นบ่ครับ อ้อมหลัก เวลามันถืก มันจะขาด เพราะว่ามันบ่หมุนนำ นี่เป็นเคล็ดลับครับ เพราะว่าหลายคนก็ยังบ่ฮู้อยู่ ครับ จั่งใดก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ ก็พ้อกันส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวก็ปั่นจักรยานกลับก่อน